เดินย้ำต่อก็อัดเทนโทฟูไปครับ first blood ครับของด้านพรีกี้ฮะ พรีกี้คือจัด tri lane ครับผมมา try hard เลยฮะ try harder ไอโทก็ stack ครับผมกรอกกันไปฮะ นี่คือโดนไล่นะครับ รวบใส่ไม่ติดครับผมส่วนคุโรกี้เดือดครับ เข้าไปไล่ล่าด้านโบราครับผมเรียบร้อยมาตายเลยฮะ พิกกี้บอกว่าเดี๋ยวโชว์เดือดเองครับแล้วทีมเชนปาดผ่านกันไปไมค์คอนโทรลจัดการจิวเชอร์ไปได้ฮะสกอร์เป็นศูนย์สามก็ตอนนี้ทีมนิกมาครับ หลักๆคือควรต้องนั่นแหละเดินเข้า confirm kill ดีๆให้มันได้ผม ฝั่งนี้ก็สวนตามหลังไปครับผมโทฟูตายผมแรกกันได้ จี เอช ครับและโดน body block ไปครับ ไอ แอล เรียบร้อยฮะ มีกระรอกครับผมเข้ามาบล็อกครับคูโรกี้ก็ยืนไม่ไหวเทเลเบตยิงแรงจัดฮะ ดาวเรนเจอร์ก็จะตี tower ได้ดีอยู่แล้วด้วยเล่นกับระยะได้ดีครับแล้วก็มี skill silence ใช่ไหม phase ที่ทางด้านสตอมหรือว่าดากอนไนยังไม่มี บี เค บี ครับก็จะได้ในส่วนนั้นครับเฉือนมาอีกทีครับกล้ามแตกไปฮะทางด้านดากอนไน body block ครับต่อเปิดก่อนนะใส่โทฟูโทฟูใจออกครับผมได้ครับพูดวิ่งรวบสามมาต่ออีกทีมิลเลอร์กัดฟันยิงใส่ด้านโบรารีเฟคชั่นเปิดมาที่ด้านไมค์คอนโทรลไมค์คอนโทรลครับโดนไล่โดนตีต่ออีพิทัศน์เคลี้ยงไปใส่ด้านเอส เอสถอยไปก่อนครับนี่โบราบอลไรนี่ครับผม โอ้ เอสผมจัดการนั่น จี เอส ตรงกลางผมเข้ามาสำรวจครับติดทางด้านเซนทรีครับ มาดู item กันหน่อยดีกว่า Dragon Lance ครับผมแล้วก็จะเป็น Desolator ครับเทมพลา ทางฝั่งทีม Smash ครับผม สตอมก็น่าจะเป็นเรื่องออคิดเนี่ย Verify พ่นไปลัชมันสเคอรี่เข้าไปฮะ Sharpshooter ฝั่งนี้ทีมเบอร์ชอ ทิมเบอร์ซอนี่คือทีมเบอร์เชนไปก่อนนะเมื่อกี้ โอ้แล้วฮูดวิง drop ได้ไอรอนวูดทรีด้วยครับเป็นเกมที่สองแล้ว แล้ว stun เปิดมาต่อการส่งไว้บอดี้ช็อตวานไปแล้วครับจ้วงเข้าไปหนึ่งทีโบราตายผมแล้วก็เซนแคปเนิร์ดไว้ใส่จิวเจอร์จิวเจอร์ไม่รอดครับผม double kill ของมิราเคิลตัดเคอรี่ทิ้งไปในนั้นเป็นนั่นคาริตี้ฮะ เทมพลาบอกมาเป็นเอ่อ Desolator ฮะ เข้าตีโรชานต่อแล้วครับเทมพลา พอไปอิมเพลยังทีชครามปาดมาอีกแล้วรอโทฟูเปิดซุปเปอร์โนวาไปฮะ ฝั่งนี้ว่าไงถอยไม่ได้ครับผมตายไปเนี่ยครับ และในส่วนของ My Control ครับสครามดึงปาดไปกับเจนเอสครับ ก็ยิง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  tower ไปฝั่งนี้ warp in ลงมาแล้วฮะ ว่าอย่างไรผมครับปาดไปหนึ่งทีครับไซเดอร์รัชไปครับดักก็เทลเปิดมาที่นาทีปซอ มีการกิ่งเข้าไปไซเลนใส่ดาวเรนเจอร์ดาวเรนเจอร์ตายครับ ระเบิดแน่นอนครับผมเจอออคิดนั่นเอง ตรงนี้เขามีออสเซอร์วอร์ดครับไม่ได้เคลียร์โดนวอร์ดคุมพื้นที่ป่าครับผม ก็ฟาร์มแบบมั่นใจครับ ฝั่งด้านหลังนี้ครับมีเขาก็เดินเกมย้ำต่อค่านั่นเอสครับ เนื่องจากว่ามี stun ย้ำเหรอเวเนต้าตามต่อครับ เซนแคประเบิดมาไหม ปิงมาจิ้มครับหนึ่งทีครับ double kill ของมิราเคิลครับเข้าตบรายตัวฮะ เมื่อกี้กำลังให้ดูวอร์ดของทีมเฮลแบสสแมชเชอร์เลยครับ จิ้มย้ำอีกทีครับผมใส่รัวใส่นั่นจิวเจอร์ จิวเจอร์ก็เจ็บครับผม รวบมาอย่างนี้บุชแบ็กครับฝั่งนี้ก่อนน้ำก็สวนกันไปชาร์ปชูเตอร์ยิงมาไม่โดนครับกระโดดสวนมาครับมิราเคิลเหมือนกันครับผม triple kill ครับมิราเคิล เก็บ one by one ครับ คาเนอร์เทเลเบตครับผมฟินิกซ์แล้วก็ ฮูดวิง เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับเงินเวียงมาที่ได้ของทีมนิกมาครับตอนนี้ อีกนิดเดียวครับจะได้ Ghost Scepter แล้วนี้ก็ครับแยกกันไว้ครับสองตัวครับจะตายครับ จี เอช แล้วก็ตายจริงๆด้วยฮะ โดนด้านโดนของออคินเนี่ยเก็บลูเทสไปครับโอ้โหของดีของเทเลเบตครับเดินยิงเดินยิงสไตล์สบายอีสปอร์ตครับแต่โบเร่าหน้าไปแนบ ไอ แอล ยิงฟรีอีสปอร์ตเหมือนกันแล้วก็ตายไปอีกหนึ่งครับ โดนคุโรกี้ล้างครับลูเทสไปครับเมื่อกี้ใช้ skill สอง Enchant Basic Dispel ชคาเปิดปาดมาแล้วก็เวนเดเฉือนไปมาคอนโทรปาดโทฟูตายครับเงินนำไป สี่เค ครับตอนนี้ทีมนิกมาครับ ฆ่าตัวคอไปสามตัวอย่างรวดเร็วครับทั้ง ดี เค แล้วก็สอบ ตามด้วยเทเลเบต ตรงนี้ครับผมเข้ามาตัดคลีครับวินวอลก็มาเปิดใส่เลกัสหนึ่งทีฟอสเซโลมาแบบเต็มๆพยายามจะจู้ครับผมมาร์คสแมชิป ยืนหยุดนิ่งแล้วครับเปิดแบบมาไม่เข้าให้ ไอ แอล ยิงซ้ำต่อฮะ ไม่ มีโรเคิลบิงมาจิ้มไปหนึ่งทีครับกดโกเซปเตอร์หลบบอลเลยนี่กวาดมาย้ำต่อกด บี เค บี สวนทันไหมไม่ต้องครับมีโรตันออบช่วยอยู่แล้วนะฮะ ง้างไปชามชูเตอร์เจอรวบสองครับเอาหน้าไปแนบไฮกาผมไม่ บี เค บี นำร่องกันไปยิงมิลเข้าแตกไปที่เรียบร้อยชครามดึงค้ากันไว้ใส่โบราผมไซเลนสองครับ ไอ แอล กวาดมาด้วยมาริช็อตลงสองผมโบรากับฮาร์เดอร์รัชมาตายซื้อเกิดมาครับทางด้านดากอนไนแล้วตอนนี้ครับเข้ามาซันเดอร์ผมแล้วยิงกดหัวไปครับทางฝั่งเดเรเจอร์ตายต่อด้วย จี เอช ครับผมนิกแอสซัสซิน triple kill นั่นเองครับเสิร์ฟถึงที่อิ่มอร่อยสบายใจครับ ซิปเปอร์ซอเข้ามาฝั่งนี้คัดด้วยซุปเปอร์โนวาผมรีเฟคชั่นเปิดสวนกันไประเบิดใส่ไมค์คอนโทรลไปยังไม่ได้พุ่งออกครับส่วนคุโรกี้ก็ค้ำยันจนตายครับไมค์คอนโทรลก็โดนไซเลนไปแล้วตัวก็น่าจะระเบิดอีกหนึ่งคนครับ ซื้อเกิดได้ครับคุโรกี้ซื้อมาทันทีทันใดครับ แบบไม่ได้ย่อท้อแต่ก็เป็นการ control ครับผมให้ได้ตัวของเฮลแบสสเปเชียลนี่จ่ายซุปเปอร์โนวาไปแล้วรีเจเนเรชั่นครับผมยังไงดีครับบูชแบ็กจับข้อไว้วอลเทคดึงใส่มิลเคิลมิลเคิลไม่ได้เดินแล้วก็อาจจะแตะบาเปิดก่อทันครับผม จี เอช ครับเก็บลูนรีเจเนเรชั่นแต่เจอครับชาร์ปชูเตอร์ของจิวเจอร์ฆ่าไปครับพูนวิงแล้วตอนนี้ครับดากอนเทลเปิดที่พิกกี้พิกกี้แทงยับยับตีพิกกี้ไม่ได้ต้องเปิด บี เค บี ส่วนครับแล้วซันเดอร์พิกกี้มาครับเอสรีเฟคชั่นไล่มิลเคิลไปก่อนครับยิงเลยชัดคุโรกี้ครับผมอีกสิบวิจะเด้งสู้ได้ด้วยเดเจอร์แดนแต่โทฟูก็ตามติดเขาแล้วเผาไฟไปด้วยทางด้านเบรดไฟของดากอนไนราชบัตนั่นเอง ยังตรึงกันแบบไม่หยุดครับตอนนี้ สิบหก ต่อ ยี่สิบ ครับ และทางด้านทีมเฮลแบร์สแมชเชอร์เขาไม่ยอมนะ เข้าตีโรชาต่อเลยครับพี่ชาย ดาวเรนเจอร์มากันนะเทียมพลาตอนนี้ สอง คนนะ สองคนเดียวก็เสียวได้และบิงมาครับ ไม่ได้ stun โดนกัชไปนอกระยะมาช็อตกวาดมาย้ำต่อครับ โดนไปครึ่งหลอดฮะ นี่ยื้อไว้จนนิกสินกับด้านทีมซอเกิดครับ อันตรายจะจัดเฮลแบร์สแมชเชอร์ประเมินแล้วแล้วก็ปล่อยครับผมตรึงกันอยู่ทางด้านตัวของนาโรชา แต่นิกมาจะเอาโรชาซะเองด้วยฮะ มีดาวเรนเจอร์ครับผมแล้วก็มีเทมพลาโบริฟิชันเปิดไปก็แรงจะจัดต้องถอยก่อนนะฮะ ตรึงกำลังกันไว้ครับตอนนี้ ถ้าได้โรชานไปนี่ก็น่าจะมีผลแบบตี tower snowball กันบ้างแหละครับ ถ้าชนะ fight กันอย่างเงี้ย ทีมเชนไปชากรามาติช็อตกวาดมาจากวันนี้ละลายไปก็จีเจอร์จิ้มยาวต่อที่รัชบัตได้แบ็กกันไป ส่วนดาวเรนเจอร์ตายไปตัวแตกไปเรียบร้อย หกสิบ วินาทีครับโบราครับผมบอลนี่กิ้งออกแล้วปั๊มขวดกันย้ำต่ออีกครั้งเทเลเบตเบตามอไปแล้วด้วยฮะ เข้าโรชาต่อครับเอส จะคลามาคัดกันไว้เอสก็ไม่กล้าไปสุดครับ ไม่อยากจะแช่ใบเลื่อยฮะ ยิงแถบยิงแถบทิ้งไปครับแถบเข้ามาส่องในโรชาพิทมีเซนทรีอยู่ด้านหน้า เทเลเบตเมตามอฟจะหมดแล้วฮะ นั่นคือความวิบัติของด้านทีมสแมชเชอร์หรือเปล่า บนซอถอยครับ จูกันไปจูกันมาครับตอนนี้ เข้าตีโรชาจนได้ครับทีบีแล้วทีนี้ครับ คนที่จะฉก คนที่ฉกของนักฉกของไปก่อนน้ำเปิดมาย้ำต่อ ยิงเข้าไปครับเอจิตอยู่ที่แห่งหนได้ไมคโครจะเก็บได้ไหมไม่ได้โบราเก็บไปก่อนแล้วซันเดอร์ด้วยนะเทเลเบตถอยมาก่อนอีกทีเทมพระบอกเข้าจิ้มโบราไปจิ้มใส่บิงตามย้ำต่อเซโทฟูโทฟูเรียบร้อยคิลลี่สปรีครับด้านเทเลเบตแม่ฟ้าก็มีวอร์ดอยู่ให้กลางตัวนี้ เจอได้เจเจเปิดเกาะน้ำมาง้างมาซันครับมาระเบิดย้ำลงต่อที่ด้านของสตอมสตอมโดนจิ้มเน้นๆสตอมเสียด้วยเดจิสมิมอทอไปจับใจต้องยอมเสียรวบใส่ด้านโดเจเจเปิดเกาะน้ำดึงค้างกันไว้การส่งต่อไปโดนสเลนสามตัวผม และมีการกินชีสพยายามจะสู้ ส่วนด้านสตอมก็ตายไปและได้แบ็กเจ็ดสิบวินาทีดาก็เทียวครับผมสวนไปดักอีเพลสวนมาย้ำต่ออีกครั้งราชมัตตายทางด้านเจเอชก็ตาย ส่วนเอสก็ไม่รอดผมโดนดาวเจอร์กับทางด้านเทมพลายิงแบบยับยับกันเลยทีเดียว สิบเก้า ต่อ ยี่สิบหก ครับตายไป สี่ ครับ นิกมาผมขอ one shot one one turn two barracks one turn หนึ่ง throne หรือเปล่านะ ดาวกระเทลเปิดไปบิ๊กหลบแบบหมอลำครับผมจะได้มิราเคิลครับแบบจ่อๆแล้วตอนนี้ครับบอลและนี่กวาดไปกวาดกับแต่ราชมัตครับผมตายไปโทฟูก็ไม่รอดครับ พยายามจะยิงเขียวช่วยผมแต่ก็ไม่ทันจริงๆครับ damage มาเต็มเปี่ยมว่าเปี่ยมไฟครับกระสุนลอยตามสายตามเสียงมาอีกทีหลุมหลบภัยเรื่อง จี เอส ผมแล้วซันเลจีหลุมเข้าไปครับเปิดก่อนน้ำก็รอดทีแล้วมันดิช็อตกวาดมาหาด้านเอ็นครับผมจะยิงใครแล้วใครแตกกันไป จี เอส ครับผมรีกันต่ออีกครั้งครับผมฝั่งด้านเอ็นครับผมก็ตายไปเรียบร้อยชะคาปาดึงไปกับออยใส่ด้านทวนและทวนระเบิดไปต่อกันในเกมสามครับนิกมาตีเสมอเฮลแบร์สแมชเชอร์ไปได้ครับ พลังแห่งสายยิงดาวเรนเจอร์โว้ แยกล่างหลบครับผมชาร์ปชูเตอร์เมื่อกี้ลีตริว มันโซพาได้หรอครับนิกมาวิกตอรี่ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมมีเกมสามครับให้หายคิดถึงพรีกี้กันสักหน่อยครับ เพราะวันนี้เขาแข่งแมตช์เดียวนะครับ